สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ ในรอบ 3 เดือนที่ระดับ 1,905 เหรียญ ก่อนดีดกลับขึ้นมาปิดที่ระดับ 1,910 เหรียญ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด โดยเมื่อวานนี้นายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดแถลงส่งผลสัญญาณใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้น ทำให้ตลาดคาดว่าเฟดจะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ภายในปีนี้ ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆ ปรับตัวลดลง ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้ปรับตัวแข็งค่าขึ้น โดยเคลื่อนตัวอยู่ในระหว่าง 103.14 ถึง 102.47 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 102.95 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบ 7 เดือน โดยอ่อนค่าขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 35.66 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 35.64 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Goods Trade Balance ออกมาดีขึ้นกว่าเดิม ขณะที่ Crude Oil Inventories ออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดใหม่อยู่ที่ระดับ 1,905 เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ 1,900 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,935 เหรียญ สำหรับ Gold Line Futures คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,900 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,935 เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,910 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,945 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทย มีแนวรับที่ 31,900 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 32,200 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,900 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,890 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,935 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,945 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ